ไปแม่เกือบที่แสน
ไปหนอนจะเข้าขาเร็วเร็วเร็ว
หนอนหนอนหนอน
หนอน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 
บียืมกระเป๋าเนี่ย
หนอนสิกัดหนอนสิกัด
หนอนจะเข้าขาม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 า หนอนจะเข้าขานะคะ
หนอนจะกัดหนอนจะกัด
หนอนจะเข้าขานะคะ หนอนจะเข้าขานะคะ
เฮ็ดนาแล้ว
หนอนจะเข้าขานะคะ
จ้า
ไหนหนอน
ขาหนอนจะเข้าขาค่ะ
ไหนหนอน ไหนวันนี้ใครจะกลับขอนแก่น
ยกมือขึ้นใครจะไปหาพ่อยกมือขึ้น
อ่ะ น้องเป็นสาวคอน ยังบ่เคยมี บ้านอยู่แดนอี เฮ้ย ใจดวงเดียวที่น้องมี เปิดประตูให้แล้วดวง พี่อย่ามองว่าน้องเตย หากจะดำก็ดำแต่ เฮ้เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีชี ที่ตีนเดิน ทำหัวผุบ เย่เก่งมากก็เอ้ยก็
ท่านดิบ
ขอไข่ใน ขอขวดของ ขอควายเขา ขอคนขึง
ใบมันก็แซ่บนี่แหละล่ะ
ขอละคังข้าง งองูใจ จอจานใจชอจิงตีชอจางวิ่ง
อืมใบมันกำลังกง งามน้ำ
ชอช่อล่ำ เธอกระเจอคู่ จอหญิงสอ
เอาเพชร
จอชดาชม
รองเท้าเดี๋ยวแม่เห็นแม่ด่าเลย
เออ ไปใส่รองเท้าป่ามัดพาไปใส่รองเท้าป่ะ ป่ะไปใส่รองเท้ากันเถอะ เราไปใส่รองเท้ากันเถอะ
ใส่รองเท้านะคะ
เอาบีอะไรสวดฐานเนี่ย
จ้า
พูดหันกองหายาเถอะ
แม่ใหญ่อ้วนหนามาพี่ <laughs> หันหลังมานี่ค่ะแม่แตนโอ้แม่แตน
ว่าสิไปอั่น
เอาตี
ขึ้นรถแล้ว เขาว่าสิพาไปกินข้าวอั่น บ้านซองเขานะ ปัจจังไดจังเลี้ยวมาทางนี้แล่นมาฮอดบ้านลูกอุ้มเหรอวะ ไปหาแฝดไปเฮ็ดธุระกับแฝดไปข้าวก่อนค่ะ
หมดมดแดงมดแดง
อ้าว
แม่ใหญ่มดแดงอยู่ข้อเจ้าน่ะโอ้ขึ้นไปแล้วโอ้ขึ้นไปแล้วเออ ที่กัดหนา
จังไดจังเจ้าค่ะบ้านของเตยเลยพี่น้อง มาหาหลานผู้นึงผู้นึง
มื้อนี้แม่มื้อนี้แม่ใหญ่อันแตนโอ้แม่ใหญ่แตนมาหาหลานด้วยจ้า โอ้มื้อนี้ย่ามาหาหลานด้วยจ้ามื้อนี้ มาหาหลานอยู่บ้านซำสู
ลืมกันเขาว่าสิมาพี่ก็สิเอากบอันที่เขาซื้อเมื่อนั้นขึ้นรถมาให้เขานั่นอยู่หวกแม่หวกมันเป็นขาแต่ขาหลังมันบ่
ง
แล้วมันบ่ตายก็ก็เลยขังก็เอาเฟี้ยงมา บกมันไว้ บัดนี้กัดหางเป็นกบน้อยบัดนี้พอ
พ่อใหญ่ผุนมื้อนี้มื้อคืนพ่อใหญ่ผุนก็ไปใต้อึ่งได้แม่ใหญ่ได้หลายหลายกบเพิ่นอกอึ่งเพิ่นก็ต้มมาสู่ยายแตนกินมื้อเช้านี่มีแต่ไข่
แล้วไรอึ้งบ่โอ้แล้วไรกบบ่
บ่บ่มีกบมีแต่ มีแต่อัน อันอึ่ง
กินเอาอึ่ง บ่นั่นปวดแข้งปวดขา
อืมแม่นมันปวดขา
มันกัดหางไปพี่น้องมันว่านนี่น้ำเลี้ยง ลมฝนที่ตกลมแห้งๆพัดซ้ำมันลม กบน้อยเต้นครับอันโดมอยู่เขาเก็บก็มีพิษเยอะได้หน่อยได้หลายผมเลยเอาเปี้ยงโกงไว้ กลับก็เนี่ยสิได้ซื้ออาหารไปมัน
ยายบิดมาไป ฮันน้าบ่
เราบ่มาขอชวนเราอยู่เราบ่ปากเมื่อคืนนี้ บัดนี้เรามันเข้าใจว่าสิบ้าน เที่ยง เราก็ห้อยมาไล่ให้หลวงพ่อให้หลวงพี่เสยอยู่แล้ว
เออ
นี่น้องมัดออกมาเขาก็เลยเอาเอ้ยจะไปบ่นี่ โอ้ยขอยก็วันอยู่แรงเนาะพะนะ
อืม
ขอยก็บ่ทันได้เตรียมตัวกันไปไว้ไว้สิขอยก็ไปบ่ได้แล้วบ่ทันได้อาบน้ำ
อืม
ก็เลยมา
มดแดง มดแดง
ก็เข้าใจว่าเขาสิพาไปพุ่น